ครับ วันนี้เรามาดู สัญญาณการเปลี่ยน จากหน้าฝนเป็นหน้าหนาวนะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศว่าวันที่ 22 เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ 22 ตุลานะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 ก็มาดูนะครับ สัญญาณแรกๆก็คือฝนก็จะหายไป 2 ก็จะมีเมฆหมอก เกิดจากความเย็นนะครับ จากจีนแผ่ลงมา ไอ้น้ำที่มีการระเหย ก็ลอยสูงไม่มากก็จะเป็น หมอก ข้างบนก็จะเป็นเมฆ ที่ กระจายกระจายไม่ใช่เมฆหนาทึบนะครับ เป็นเมฆจากความเย็นกับฝนมาปะทะกันนะครับมันก็เลยเป็น เมฆ ครึ้มๆแต่ฝนจะไม่ค่อยตกนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นว่าข้างๆมันก็มีเมฆ ลอยต่ำแล้วก็มีหมอก อันนี้เกิดได้ทั่วไปไม่จำเป็นต้องหน้าเหนือแต่เป็นภาคเหนือนะครับ หรือเป็นดอยเช่นดอยอินทนนท์ อันนี้ก็อยู่อำเภอชัยบาดาลลพบุรีครับ เราก็จะเจอสภาวะอากาศอย่างนี้ครับ ที่ มันเปลี่ยนจาก หน้าฝนเป็นหน้าหนาวนะครับเพราะว่าความกดอากาศสูงแผ่ลงมา หย่อมความกดอากาศต่ำก็ลงใต้แล้วตอนนี้ฝนจะไม่ค่อยตกภาคกลางแล้วนะครับ นี่นะครับ พอหมดจากตรงนี้มันก็จะมีลมหนาวโชยมา ก็โชยมาจากประเทศจีนนะครับ นี่แหละครับก็คือ เป็นการ เปลี่ยนฤดูกาล นะครับ ถ้าเราสังเกตได้ถ้าเรา อยู่ต่างจังหวัดจะมีหมอกหรือแม้กระทั่งกรุงเทพ อากาศก็จะเริ่มเย็นลงแล้วก็มีหมอก ขณะนี้เวลา 8:37 นาทีก็ยังมีหมอก ยังไม่เห็น แสงอาทิตย์นะครับเนื่องจากมันมีไอน้ำ เนี่ยครับ ซึ่งแถบๆนี้จะมีหมอกลงได้ก็ช่วงเปลี่ยนฤดูครับ ช่วงฤดูทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยมีมาก มีเป็นบางวัน แต่ถ้าช่วงเปลี่ยนฤดูจะชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ สัญญาณการเปลี่ยนฤดู จากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว เราก็สังเกตง่ายๆตามภูมิปัญญาพื้นบ้านก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ชัดเจนนะครับเนี่ย